สวัสดีครับ เพื่อนๆเกษตรกรทุกๆท่าน วันนี้อาจารย์แป้นพาเพื่อนๆเกษตรกร มาที่อำเภอ ปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ฟัง อืม
เพื่อมา ชมสวนทุเรียน แล้วก็ข้าวโพด นะครับเดี๋ยวเราไปทำคันรู้จักเจ้าของสวนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาเชิญแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมอ่าธนกรเลิศไทยสงฆ์นะครับ
ก็มีปลูกทุเรียนเนาะ
ปลูกอ่าครับปลูก
ปลูกทุเรียนแล้วก็ข้าวโพดปนกัน ก็เรียกว่าเป็นสวนผสมก็ได้นะ
ครับ
ทีนี้ก็ได้มาเจออาร์ดี แล้วก็ได้ทดลองใช้มาแล้ว
ครับ
ระยะหนึ่งใช่ไหม
ครับครับ
ทีนี้จากการใช้ที่ผ่านมาก็คือเนี่ยสภาพต้นทุเรียนก็เป็นแบบนี้แหละครับ ใบก็ เป็นเป็นมัน สีเขียว เข้ม ใช่ไหม เรียกว่า โคลโรฟิลดี ทีนี้พืชมันก็ต้อง ใช้ใบใช่ไหมปรุงอาหารใช่ไหมแล้วก็เราใช้อาร์ดีเนี่ย
ใช่
ฉีด ฉีดดินฉีดรอบทรงพุ่มเนาะ
ครับ
ฉีดลำต้นแล้วก็ฉีดใบ ทีนี้อาร์ดีเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคแมลงต่างๆรวมทั้งเชื้อราด้วย
ครับ
ใช่ไหม แล้วก็มันจะไปช่วยปรับสภาพดิน
อืม
ให้ดินนี่ดีขึ้น เพราะดินเราเนี่ย แรกๆนะมันก็ดี พอมันมาเจอพวกเคมีนานๆความเป็นกรดเป็นด่างมันก็เยอะ
ครับครับ
เนาะ ทีนี้พอไอ้ตัวอาร์ดีเนี่ยมันก็จะมาช่วยปรับสภาพดินของเราเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยดินมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นทีนี้เมื่อดินดีพืชมันก็โตเนาะแล้วมันก็จะแข็งแรงหาอาหารได้ดี
อืม
ทีนี้ อาร์ดีเนี่ย สองห้าหนึ่งเนี่ยอัตราส่วนการใช้คือห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วถ้าเราผสมถังสองร้อยลิตรก็คือห้าสิบซีซี
อืมครับ
ฮะแล้วระยะการฉีดพ่นถ้าเรามีเวลาก็คือเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้ง ถ้าเราไม่มีเวลาก็คือสิบห้าวัน ทีนี้จากการใช้ที่ผ่านมา มีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน
อืมมันมันก็โอเคอยู่นะ
อ่า ก็โอเคอยู่นะ
ครับ
เมื่อก่อนก็ใช้มาหลายๆอย่างใช่ไหม
ครับ
อ่า
ลองลองมาเยอะ
เออลองมาเยอะ
หลายหลายหลายตัวอ่า
เออแล้วมาเจออาดีนี่
อืมก็ลองก็คิดว่าจะลองดูสัก
อ่าสักระยะหนึ่งเนาะก็ใช้มาหลายหลายขวดละ
สักระยะหนึ่ง นะอ่า มันน่าจะโอเค ครับ
อ่ะ ทีนี้ เพื่อนเพื่อนเกษตรกรข้างๆข้างเคียงกันก็มามาแบ่งไปใช่ไหมเราก็แบ่ง
ครับ
ให้เขาไป ทีนี้อาดีเนี่ยมันเป็นสารชีวภาพ ซึ่งผ่านการวิจัยจากดร.กร สุขเกษม
อืม
ใช่ไหม ทีนี้มันจะไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรา นะ สมมติว่าทุเรียนเรามีลูกแล้วเนี่ยเวลาเราไปขายเนี่ยรับรองเลยปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค
ครับ
ครับ อย่างนั้นทีนี้เราเราลองไปดู ต้นอื่นๆเนาะต้นต้นต้นดูต้นอื่นๆกันอ่ะเราเราเรามาชมสวนกันนะครับ
ครับ
ทีนี้ ทุเรียนทุเรียนที่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร ดูแล้ว สวยดี
ไฟเขียวดีเลย
อ่าเขียวดี
ใช่ไหมใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่นะ
อืม
พอใจเลยใช่ไหม ใช้ได้อยู่เนี่ยถ้ามันถ้ามันจะมีพวกแมลงอะไรมันใบมันก็จะเป็นจุดเป็นอะไรใช่ไหม
อืม
ทีนี้ใบใบมันสมบูรณ์เพราะทุเรียนมันมันยังไม่ถึงปีใช่ไหม
ยังยัง
เออ ประมาณหกเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนได้
ประมาณเจ็ดเดือนนะ
ครับครับ
เออ
แต่ว่ามันซื้อต้นใหญ่มาไง
มันซื้อต้นใหญ่มาเจ็ดเดือนก็ถือว่าใช้ได้
อืม
ไม่มีอะไร
อืม
ทุเรียนสมบูรณ์ดี นะจากการใช้อาดีก็คือพึงพอใจละ
ครับ
นะอ่าดูทุเรียนแล้ว อ่าอันนี้นี่นี่นี่อ่าดูดูต้นอ่ะ เนี่ยถ้าเราฉีดไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันโตขึ้นเดี๋ยวมันมันก็จะเป็นสีน้ำตาล
ต้นมันจะเงาใช่ไหมอืม
อ่ามันจะเป็นสีน้ำตาลแล้ว
อันนี้หญ้ามันคุมเพิ่งมาตัดไง
หญ้ามันคุมแล้วแล้วมันจะมันจะค่อยๆขยาย
<laughs> มันไม่โดนแดดอ่าใช่ไหม
มันมันมันจะคล้ายๆเหมือนมันแตกอ่ะ
แตกแตกกิ่งออกมาใช่ไหมอืม
แต่ อ่ามันมันจะแตกแล้วมันขยายต้นต้นมันก็จะใหญ่ขึ้น
อืม
นะเพราะไอ้นี่มัน มันจะไปช่วยปรับสภาพดินปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนคนเราละนะไหมถ้ากินอาหารดีอาหารเก่ง
อืมอืมครับ
<laughs> มันก็โตมันก็มันก็อ้วนถ้าเป็นคนเราก็อ้วนต้นไม้มันก็จะโต ทีนี้ระยะเวลาการให้น้ำของเราให้ยังไง
ผมให้ช่วงเช้า
ช่วงเช้า
ชั่วโมงนึง
ครั้งละหนึ่งชั่วโมง
ครับผมผมตั้งออโต้ไปเลยไงเพราะผมไม่ได้อยู่ไง
อ่า เปียก อ่าอ๋อตั้งตั้งเวลาไว้เลย
ครับตั้งเวลาไปเลย
พอกำหนดปุ๊บ
ก็จะตัดเอง
ก็ก็ตัดเองอ่าก็ดีเนาะแน่แน่นอน
ครับครับ ครับ
บางทีเราไม่ว่างใช่ไหม
ไม่อืมผมสิบห้าวันจะมาครั้งนึง
งานเราเยอะ พอเรามาปุ๊บเราก็ตั้งเวลาเปิดเลย
ใช่
พอถึงเวลาเขาก็ปิดเองอ่าอย่างนี้ก็แน่นอนดีเหมือนกัน
ปิดใช่ใช่ อ่า
นี่แสดงว่าระบบน้ำที่นี่ก็ใช้ได้
โอเคอยู่ได้ได้
โอเคอยู่เนาะ
ทั้งปีอ่ะไม่มีแห้ง
อืม แล้วแล้วมันสำปะหลังอะไรได้ทำไหมไม่
มันทำอยู่นิดเดียว
อ๋อ
อันนี้มันก็โอเคอยู่อืม
ทีนี้ มันนี่นะ
ได้อยู่ใช่ไหม
คือได้ทุกพืชครับอาดีเนี่ย
อ่า
พืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวอะไรก็ได้พริกมะเขือถั่วฝักยาวอะไรนี่
อืม
ได้หมด ผักบุ้งจีนอะไรเนี่ยได้ อย่างอย่างกับมันมันก็เหมือนกัน อัตราส่วนการใช้ก็คือเหมือนกันเลย
เหมือนกันใช่ไหมอ่า
เหมือนกันห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้ว ผมเคยไปที่บุรีรัมย์
อืม
อำเภอแคนดงมันสำปะหลังเนี่ยนะ ที่ช่วงที่ฝนตกชุกๆอ่ะ
อืม
เขาขุดหนีน้ำสี่เดือน
สี่เดือนเองอ่ะ
เออสี่เดือนหนึ่งไร่ได้เท่าไหร่รู้เปล่าสิบตัน
สิบตันเลยอืม
เออ เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะอาจารย์ ครบปีเลยได้เท่าไหร่ได้หกตัน <laughs> ทีนี้สี่เดือนได้สิบตัน
ใช่ อันนี้ก็ทำเพิ่งขุดไป
เออ
ได้เท่าไหร่สิบ
ทีนี้เราอย่างอย่างกับมันนะสมมติถ้าถ้าเราจะปลูกมันสำปะหลังได้ไหม
สิบกว่า
เราเราฟันมันต้องฟันเป็นท่อนได้ไหมพันอะแล้วถึงจะไปเสียบทีนี้ก่อนเราจะไปเสียบอะเราเอาเอาอาดีเนี่ยผสมน้ำใส่กระมังหรือใส่ถัง
อืม อืม
สองซีซี
อืม
ต่อน้ำหนึ่งกระมังน้ำจะ ยี่สิบสามสิบลิตรอะไรมันว่าเอาสองซีซี ผสมน้ำไว้ทีนี้พอเราฟันพันมันเสร็จปุ๊บก่อนเราจะไปเสียบอ่ะ
อืม ต้นมันนะนะ
ต้นมันอ่ะแล้วก็เอาไปจุ่มใส่ตะกร้าไปจุ่ม
อ่า ครับ
จุ่มแล้วก็ยก แล้วก็ไปเสียบ เห็นไหมทีนี้พอสมมติว่าวันนี้วันนี้เราเสียบเนี่ย รุ่งขึ้นอ่ะเราฉีดเลย
อืม
ก่อนหน้านั้นเราจะเอาปุ๋ย รองพื้นไปไปสักครั้งก็ได้
อืม
ที่บุรีรัมย์ก็สี่เดือนเขาฉีดสี่ครั้งก็ฉีดแค่เดือนละครั้ง ได้สิบตัน
มันนะนะ
แล้วปุ๋ยก็คือรองพื้นทีเดียวกรณีมันสำปะหลัง
อืม โอเค
ใช่ไหม ข้าวโพดก็เหมือนกัน ข้าวโพดอ่ะ เหมือนกัน แบบแบบเดียวกับมันเลย
ฉีดเลยใช่ไหมเนี่ย
อาฉีดเลยอย่างนี้เราก็ฉีดไปเลยเนี่ยถ้าถ้าเราเป็นถังสองร้อยลิตรเป็นปั๊มใหญ่มันก็จะง่ายใช่ไหมถ้าเป็นเป้มันก็หลายเป้ห
อืม
<laughs> ลายเป้หน่อย
เป้ก็หนักอยู่
เออ ทีเนี้ยไอเนี้ย หนึ่งขวดเนี่ยผสมน้ำได้สองพันลิตร
สองพันลิตรใช่ไหม
สองพันลิตร
อ่าสิบ
ฉีดพ่นได้ยี่สิบไร่
ยี่สิบ อืม
ยี่สิบไร่เนี่ย อาดีมันอัตราส่วนการใช้มันน้อยคือเขาเน้นให้ให้เกษตรกร ลดต้นทุน
อืม
ใช่ไหมทีนี้อย่างอย่างกับพวกข้าวโพดพวกมันเนี่ย ถ้าใช้ตัวนี้ประจำเนี่ย พวกพวกแมลงไม่มี
อืม
ไม่เข้า
อันนี้ไม่มีแมลงเลยนะ
อันนี้ไม่มี
ใช่ไหม
เนี่ยอันนี้ไม่มีเนี่ยขนาดสิบห้าวันนะ
แต่แต่ต้นนั้นแมลงเยอะ
เอออีนั่นนะ
อืมใบมันจะอร่อย
อะไรนะต้นไอ้มันปูนะ
ใช่ใบมันจะอร่อย
สงสัยมันหอมนะ
ใบมันอร่อย
เออใบมันอร่อยแมลงแมลงเลยชอบ
คนหนึ่งอร่อยเลย
เออ ไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาอะไรทุเรียนนี่นะทุเรียนดีสมบูรณ์
อืมอันอันนี้ไม่เหลืองนะ
ไม่เหลืองไม่เหลืองอย่างนี้ไม่เหลือง ถ้าถ้าเราฉีดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆนั่น
ถ้ารออีกสัก อีกสักสองปีน่าจะพุ่งเนาะ
เออ ครับครับปีต่ออีกปีอ่ะ
ปีนึงพุ่งน่าจะพุ่งดี
นี่ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละ เนาะเนี่ยใบใบมันมันมันไม่มีจุดไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม น่ะ น่ะใบมันสวย
นี่ก็เริ่มเริ่มแตกกิ่งออกมาใหม่นะอืม
อันนี้เริ่ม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 มาแล้วเห็นไหม เริ่มเริ่มแตก ทีนี้มันมันก็อย่างว่าเราเราทำงานหลายอย่าง ไอเราจะมา เฝ้าอย่างเดียว <laughs> มันก็ไม่ได้มันไม่เหมือน
อาทิตย์ละครั้งนี่ไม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 ่ได้ต้องต้องสองอาทิตย์ครั้งนึงได้อยู่
มันมันไม่ได้อยู่ละ เออสองอาทิตย์ สิบห้าวันก็ยังถือว่าโอเค
สิบห้าวันอ่า
ใช่ไหม แต่ว่าไอ้พวกนี้มันมันต้องอาอาศัยระยะเวลา
ใช่ใช่
การดูแลเนาะเออ แล้วเราไปดูข้าวโพดสักหน่อยเป็นไง เนาะ
แต่ก่อนตรงนี้ผมปลูกกิมซุงเนี่ยผมถ่ายผมเอาทิ้งหมดผมจะลงทุเรียนให้หมดไง้
เหรอ โอ
นี่แหละกิมซุงอ่ะเอาไว้แค่สองต้นนะนะ
ทีนี้นี่ก็จะเป็น โรงเรือนน่ะเก็บของอ่ะ
เดี๋ยวผมจะทำรีสอร์ทนะ
อ๋อเอาทำรีสอร์ท
แต่ค่อยๆทำไปทีละหน่อยละหน่อยดูดูก่อนว่ามันจะไปทางไหนแนวโน้มอ่ะ
อ๋อมีน้ำน้ำสมบูรณ์โอ้ยข้าวโพดก็ดีสิ
น้ำดีอืม
ใช่ไหมเนี่ยโอ้ถ้าถ้าฉีดนะ ต้นจะใหญ่
อันนี้น่าจะเกือบเกือบสองอาทิตย์ได้มั้งเนี่ยมันโตไวจังอืม
นี่นะ เออ แล้วได้ใช้นี่พ่นป่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้
เออลองเลยทีนี้เอาเลยเนี่ย
อืมอ่า
ต้นต้นต้นมันจะใหญ่เลยแล้วฝักจะใหญ่นะ เม็ดจะเต่ง
สองอาทิตย์
ฟันหลอฟันหลอไม่มีเลยละ
โอ้โอ้ไม่ใช่เกือบเกือบเกือบเดือน
นี่นี่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดเม็ดอะ
อ๋อข้าวโพด ข้าวโพด
ข้าวโพดแป้งอะ
ข้าวโพดแป้ง
เดือนเดือนไม่ใช่ไม่ใช่สองอาทิตย์เดือน
นะ ผมผมไปถ่ายที่อุตรดิตถ์อะ ฝักอย่างนี้เลย
ฝักใหญ่ใช่ไหม
ฝักอย่างนี้เลยเนี่ยใหญ่กว่านี้อีก แล้วเม็ดนี่เต็มหมดเลยนะเขาเรียกไม่มีฟันหลอใช่ไหมข้าวโพดอ่ะเนี่ยใช้อาดีเนี่ย
ใช่ ตอนนี้มันเป็นเป็นอ่าที่ป่าไผ่เก่าไงเนี่ยผมเอาออกผมจะเอา
อ๋อ มันมันก็เลยดินยังดี
ใช่ดีมันดี
มันมันได้ได้ขุยไผ่
เดี๋ยวพอพอเอาข้าวโพดเที่ยวนี้ผมก็จะเพิ่มทุเรียนไปให้สุดนู่นเลยอีกประมาณสามสิบ
อ่า เอาทุเรียนมาลง อ๋อเราค่อยๆค่อยๆขยาย
ใช่ใช่
ค่อยๆขยาย
ก็ลองดู
ตอนนี้ก็มีแค่นี้ก่อน
อาจจะ อืม
ที่นี่ทั้งหมดนี่กี่ไร่ครับเนี่ย
เฉพาะไหน
เนี่ย
เฉพาะที่จะทำทุเรียนเนี่ย
เออเฉพาะที่จะที่จะลงทุเรียนน่ะ
ประมาณ อันนี้มันสามสิบสองต้น
สามสิบสองต้น
ระยะมันแปดคูณแปดเนี่ยแต่ผมไม่ได้วัดแน่นอนไง
อืมแปดคูณแปด อืม
มันน่าจะสองสามไร่ได้มั้งได้ไหมเนาะ
ได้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 
สุดเนี่ย
โอ้มีมีมันสำปะหลัง มีข้าวโพดมีทุเรียน
มานู่นแล้วขุดหนีน้ำไปรอบนึงแล้ว
อ่ะ อ๋อไม่ไม่เป็นไร แต่คือมีมันสำปะหลังมีข้าวโพดมีทุเรียนเนาะ
ข้าวก็มี
อ่าข้าวก็มี
ข้าวเกี่ยวไปแล้วทำเขา
อ๋อเกี่ยวไปละ เนี่ยข้าวก็ได้ คือได้ทุกทุกอย่างเลย
อืม
ข้าวข้าวนี่เรา
ช่วง ช่วงไหนมันน้ำดีๆก็ทำเป็นข้าวนะช่วงไหนช่วงไหนบนๆเนี่ยจะเริ่มทำข้าวโพด
เออ เรา เราหว่านใช่ไหม ข้าวเนี่ยหว่าน
หวานหวาน
ไม่ดำ
ไม่ไม่ไม่หวาน
หว่าน แล้วแล้วแล้วหว่านหว่านแช่ข้าวปลูกป่ะ
แช่หน่อยแช่เหมือนกันอืม
แช่ ถ้าแช่ก็คือ เอาอาดีเนี่ยผสมน้ำแบบผมว่าเมื่อกี้
ผสมน้ำเลยใช่ไหมอ่า
แล้วก็แช่หนึ่งคืน แล้วลุงลุงวันก็เขาเรียกวักเนาะเมื่อเราเนาะเอาขึ้นจากน้ำให้มันแห้งแล้วก็ไปหว่าน
อืม อืม
นะ จากน้ำแล้วก็ไปหว่านอย่างนั้น แล้วก็อัตราส่วนการใช้คือห้าซีซี
ครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
สมมติเป้เรายี่สิบห้าลิตรเราก็เอาห้าซีซี
อืม
คือน้อยไม่เป็นไร
ครึ่งฝาครึ่งฝาเล็กใช่ไหม
อย่ามาก ครึ่งครึ่งครึ่งฝาเล็ก
อ่า
อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเทให้ดู เนาะจะได้จะได้รู้ ถ้าเพราะเราไม่มีไอ้อะไรเขาเรียกอะไรสลิงฉีดยา
อืม
ใช่ไหม
จริงๆเขาจะมีขวดตวงมาให้นะ
เออ
ปกตินะ
เออ
แต่อันอันยี่ห้อนี้ไม่มี
อันนี้มันอันนี้มัน ไม่มี
อืม ครึ่งนึง
เนี่ยประมาณเนี้ยครึ่ง
อืม ไม่เป๊ะหรอกนะ
ครึ่งเออไม่ไม่เป๊ะ
บางทีก็อาจจะเต็ม
อย่างเงี้ย
อืม
ครึ่งครึ่งอย่างเงี้ย คือต่อหนึ่งเป้นะ
ครับ
เออถ้าอย่างเงี้ยรับรับรอง ไม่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 เป็นอะไรไม่อันตรายมันจะโตไวแต่ถ้ามากปุ๊บอ่ะ มันจะชะงัก
เยอะเกินใช่ไหม
เออเยอะเกินถามว่าตายไหมไม่ตายแต่มันจะหยุด
อืม กลัวไม่งามมาใส่ฝาเขียวเลย
เออยัง <laughs> ไม่ได้
เอาฝาเขียวใส่เลย
โอ้ยไม่ได้เลยอย่างนั้นเยอะ
นะ
เยอะไป
เออ
ถ้าอันที่จริงถ้าใช้ฝาเขียวทุกครั้งมันก็ดีไงมันหมดไว
เออ ดี หมดไป
จะได้ขายดีแต่ทีนี้เราไม่ต้องการแบบนั้น
แต่มันไม่ดีใช่ไหมอ๋อ
ครับเราไม่ได้ต้องการแบบนั้น
อืม
คือมันไม่ดี คือไหนๆเรา
มันเยอะไป
จะช่วยกันแล้วก็คือต้องช่วยให้
ครับ
ดีๆให้เจริญเจริญใช่ไหมไม่ใช่มามาเอาเปรียบเกษตรกรแบบนี้ไม่ใช่นโยบาย
ครับ ครับ
ครับ เกษตรกร ท่านใดในเขตจังหวัดกำแพงเพชรทุกๆอำเภอนะครับ สนใจติดต่อโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง สาม สาม ศูนย์ ห้า อาจารย์แป้นครับหรือจะมาเยี่ยมชมสวนของคุณพี่ธนกรเลิศไทยสงฆ์
ครับครับ
ก็ติดต่อมาที่เบอร์
อ่าศูนย์แปดศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่เก้าศูนย์เก้า
อ่า
โทรได้ อ่า
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเกษตรกรเนาะ
ครับยินดีต้อนรับตอนนี้กำลังทดลองอยู่เหมือนกัน
ถ้าเออเออ
<laughs> ก็ลองมาดู
จะไปชมสวนทุเรียนหน่อยถ้าโทรมาก็คืออ๋อยินดีเลยครับเลยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า ครับ ได้ครับ
อ่าครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง สาม สาม ศูนย์ ห้า อาจารย์แป้นครับ แล้วก็เอาอีกครั้งหนึ่งเบอร์
อ่าของผมก็ศูนย์แปดศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่เก้าศูนย์เก้านะครับอืม
อ่าครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ที่มาเยี่ยมชมสวนครับผมครับ
ครับ